ดินดินรอบๆเนี่ยมันไม่ใช่ดินนะ
มันแล้วมันคืออะไรพี่
มันเป็นซากศพพี่เปิ้ล
เฮ้ย
และกลายเป็นปุ๋ย
อย่าบอกว่า
ตายจนแบบ
แถวนี้คือพี่เปิ้ล
ตายจน ตายจนเป็น
พี่
เป็นดินแถวเนี้ย
เป็นปุ๋ยอยู่แถวนั้น
พี่ดูทรมานนะ
<laughs>
โอ้ยคนเหลือเพียบเลยว่ะ
ไม่ไปไหนสักที
เยอะนะเยอะ
ไม่เป็นไรที่วนเวียนว่ายตายเกิดอยู่ตรงนี้
ไปที่ไหนก็ต้องกลับมาเป็นปุ๋ยที่นี่
<laughs>
ลงชุดล่างหรือจะลงชุดบน น่าจะมี
แล้วแต่เลยพี่
ดูมันกันเลย
มีมา
มีมา
มีมีมี
พี่หมาก พี่ไม้
เยอะอยู่เยอะอยู่ลงบนไหมบน
มา
โอ้
ไหม
โหได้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 พี่ได้
บนเหมือนยังไม่มีคนไป
ผมลงตึกใกล้บอก
เอ่อตึกแดงกลาง
เดี๋ยวลองดิ
ลงบน
หนึ่งตึกตึกตึกหนึ่งตัว
ตึก
โอเคโอเคมัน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 หันมันหันไปหมดพี่หันไปหมดแล้วล่างหมดเลยล่างหมดเลย
ตึกตึกตึกไหนวะ เออมันจะไปหาเพื่อนมัน
มาเขียว
อย่ายิงกูคาล่มนะ โอ้โห เอเข่งด้วยว่ะ เอเข่งด้วยครับพี่น้อง เขาเอเข่งผมเบอร์ริวพี่ว่าไง ขโมขโม
อยู่ตรงไหนกันวะเนี่ย
ขโมขโม
อ๋อตึกแดงตึกตึกเขียวเขียว
ใช่
ตึกนี้มี เอ็ม สี่
มี scope บ้างไหม
พี่พี่คุณแปดนะ
เอาเอาเอากำลังจะหา scope เลย
ตึกนี้ลูกเขียวบานเลยวะ
ลูกซองบานเลยพี่ ลูกเขียวไม่มีเลย
แต่อยู่ข้างล่างเหรอ
ตึกพี่ลูกเขียวเลย
ตอนนี้เรากำลังหา เอ็ม เค อยู่นะครับ หาไม่เจอเลยครับ
เงียบไปแล้ววะ
เอ๊ะมันดึงดึงบูชิป
เฮ้ย โอ้โหตรงนี้
ไป เดี๋ยวพี่ขึ้นตึกแดงกลาง ทันไหมเนี่ย
ไม่ทันมันดึงแล้ว
มาน้ำเงินยังมีอยู่ป่ะ
มีอยู่พี่ อยู่แถวนั้นแหละ เห็นชุดดำๆอ่ะ มาตอนแรกมาอยู่ดัดฟ้าลงไปแล้ว <coughs>
หาอยู่หาอยู่ ไม่ข้ามแล้วมันไม่น่าข้ามมาแล้วอย่างเงี้ย
เขียวเยอะ
เอ๊ะ
ไอ้
โอ้พี่โคตรโหดอะ
ที่มันวิ่งอยู่ข้างบ้านเนี่ย
มาแล้วมาแล้วมาอยู่นี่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  ตึกแดงกลางวิ่งมาตึกแดงกลางวิ่งมาตึกแดงกลาง
อ๋อได้ยินเสียงได้ยินเสียงแล้วได้ยินเสียงแล้ว
ผมกำลังวิ่งไปเติม
เมื่อกี้มันโดดขวาไปเข้าไปทางตึกแดง
ฮะทำไมเสียงระเบิดอยู่ตรงเปา
ปอปลาใส่ปะ
ใช่พี่
มันอยู่ตรงไหนปอตอนเนี้ยที่จะเดินซ้ายให้
ได้ยินเสียงเหยียบซ้ายขวา
โอเคนะโอเคนะเอามาฝั่งนู้นเดี๋ยวเดินซ้าย
นี่ นี่นี่มาผมเลยมาผมเลยในซอย
อ๋อใช่อยู่ในทรายอยู่ในทราย
นี่นี่บ้านนี้ว่าเจ็บละสองนัด บ้านเขียวเลยบ้าน
เดี๋ยวอ้อมขวาให้เดี๋ยวอ้อมขวาให้อ้อมปั๊ม
โดดเข้าไปในบ้านนะ
มีคนโดดร่มมีคนโดดร่มลงมาสามร้อยยี่สิบ
เพื่อนมันเพื่อนมันที่มันดึงอ่ะ
เราปล่อย
มาเขียวใช่ป่ะ
ใช่ใช่ในในบ้านนั้นเลย
ถอยไปนู่นเลยเหรอพี่อ้อมพี่อ้อมซ้าย
เหมือนเหยียบทรายเลยว่ะ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ลม
เพื่อนมันเพิ่งโดดปะ
เพื่อนมันเพื่อนมันเพิ่งโดดโกดังมั้ง
โดดโดดโดดเอ้ยไม่ใช่โกดังพี่ หลังนู่นเลยไปโดดไกลเลยนู่นเลยหลังนู่นเลย
เก็บบูชิปมาได้เปล่า
ได้พี่ บูชิป
ฝั่งนี้ผมไม่ได้เก็บบูชิปมันมานะ
คุณหก
โอเคบูชิปเก็บมาแล้ว
บ้านนี้มีลูกเขียวเยอะนะมี
ปอ
เอ็ม เค ด้วยเปล่า
โอเคมีใครเอายาป่ะพี่ยาไอ้นี่ first aid
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ไม่เอาไม่เอา
โอเค
จอดรอบผมเลย นี่เหมือนหลังมี
อยู่หลังกำแพงสังกะสี อยู่หลังกำแพง
<coughs> อันนี้ตี้ตี้ใหม่วิ่งอ้อมมาพี่
มุมเลยมุมมุมกำแพงเลย มุมกำแพงเลย
เฮ้ยข้างบนเขาผมมา
เราต้องเข้าเราต้องเข้าวงนะ
เออเอาที่นี่ก่อน
คนอยู่ในนี้
อยู่ตรงรถอยู่ตรงรถอยู่ตรงรถ
รถไหน
เนี่ยรถเนี่ยหน้าพี่เนี่ย
อยู่ห่างพี่เยอะเลย
อ้อมอยู่พี่
ผมมาดักสี่แยกแล้ว
ได้นะ
ข้างบนโดดโดดพี่
นั่นแน่โดดร่มลงมาอ่าโดดร่มลงมา
<coughs> ปอกำลังไปปอกำลังไป
เจ็บพี่ ผมยิงไปทีนึง
ตามตายแล้ว
ตายเลย
เพื่อนมันแต่เพื่อนมันโดดลงมาอยู่
หมดยังพี่
หมดแล้วหมดแล้ว
มันโดดลงมาตรงเขาตายเลยเหรอตรงเขาอะ
โอเคมา
ตายแล้วตายแล้วใช่ใช่
มาเขียวนะ
โอเค
โอเค
ผมยิงนัดสุดท้ายไป
มา
ลาดไป
<laughs>
ไม่ได้กะลาดนะแต่ยิงไปนัดเดียวแล้วมันดันตาย
ผมยิงโดนไปเม็ดเดียวมั้ง
ข้างข้างบนเนี่ยตรงเนี้ยมีส้มหนึ่งน้ำเงินหนึ่ง
โอเค
เจอกันสี่แยก
เมื่อกี้กระโดดแล้วเห็นอยู่
เหมือนยางแตกมั้งรถอะเปล่า ไม่แตกเหรอ
ไม่แตกพี่แต่ว่าเกือบพังครึ่งหลอด
โอเคไปไปไปเข้าไปเลย เข้าไปเลยเข้าไปเลย พี่ไปกับพี่ตั้น
อืมปอมานั่งปอมานั่งกับคนโหด
ไป
อุ่นใจละ โอ้ skin ปืน
นี่ก็ไม่มีใบขับขี่
สละสลัน
<laughs> skin ปืนพี่เบลมาก
ครับ
ดูในรถดูในรถ
มีแล้วพี่
รอ รอ
<laughs>
เดี๋ยวเก็บไปให้น้องมัน มีใครไปบาเลตไหม
เอ่อไม่เอาพี่
เกินหนึ่งหน่วย
เอาเลยเดี๋ยวแวะเอาตรงนี้
แล้วพิธีอ่ะ
มีแค่
พี่
มีตัวป่ะ
ปลายกากาก
ฮะไปอะไรนะพี่
ปลายกากาก
อ่ะนั่นนะพี่เอาไปมาเหรียญมาแลกกับเปามาเอาไปกากพี่มา
ใส่ปลายกากก็เล่นก็ยิงได้อะไรเงี้ย
เปล่าพี่ปลายบาเลตแม่งยิงไม่โดนเลย
วงเปลี่ยนเข้าเลยก็ได้นะ
โอเค
เลยขอปลายกากๆมา เพราะปลายโหดเล่นไม่ได้
ถ้าถามพี่บอลแล้วก็
มีตัววะใช่บอกว่าไม่ใช่เว้ยไม่ใช่ไม่ใช่
<laughs>
ปลายที่โหดที่สุดคือปลาย
อย่านะ <laughs> อย่าคิด
พี่พี่ว่าพี่ ไม่น่าใช่คนนะ
หรอพี่ เราเคยพูดงี้มันก็เป็นคนจริง
จอดตรงนี้โดนยิงดิ เอ๊ะ อยู่กระดังนู้น
ๆเฮ้ยเขาจอดเป็น
ไม่มีรถ
ไปแล้วพี่ไปแล้ว
ฝั่งนู้นฝั่งนู้น
ไปจากฉัน
บ้านนี้มียาเฮส
บ้านนี้มีแม็กดำพี่
เพชรแห้ง
บ้านไหนมีหมวกสองบอกบ้างอาจเจอพอดีปลายบาเลตอยู่ที่พี่นะ
ที่
อุ้ย
ยิงพี่เหรอ
ในเมือง
โอ้เชิด
พี่เอาไปบาเลตเนาะ
ผมได้แล้วพี่ น้องแรกมาแล้ว
โอเคไม่มีใครเอานะทิ้งกันนะ
ทิ้งเลยทิ้งเลย
อ้าวอ้าวซุกหัวหมดเลย โอ้โหย
โดนไปตัวละนัดเนี่ย ยิงตัวละนัดยิงตัวละนัด
ยิ่งปัดละนุดยิ่งปัดละนุด
โอ้ไม่แก๊สใช่ไหมโดดไปนัดหนึ่งก็เข้าไปอีก หลังคามากลับมาละ
มีหลังคาตรงนี้นะ เลงอะไรมึงเลงอะไรเลงอะไร
ร้าน airdrop อยู่กลางทุ่งเลย
คุณรู้ไหมครับว่าผมเป็นใคร
รถ
พี่
<laughs>
พี่พูดทำไมเนี่ย พูดแล้วก็อยากได้อะ
อยากได้อยากโดน อยากได้อยากโดน อุ้ย อุ้ยลืมเปิดไฟเลี้ยวพี่ ว้าว พี่จะไปเอา airdrop เหรอ
พี่เปิ้ลเขาบอกให้ไปเอา airdrop ให้หน่อย
โอ้โหเต็มหัวที่มึง
โดนสั่งงานมา
โห เช็ดเป็ด แม่งปืนลูกซอง ดี บี เอส
โอ้โหวงเรายังอยู่ได้เว้ย
ใครไม่ยิงกูมาวะ
หลังคานู่นน่ะ
คุณค่าเหมือนเดิม เดี๋ยวมันยิงลูกเต๋า
เดี๋ยวมันวนเนี่ย
เออมันวนแล้วแบบ
มันมันโดนข้างหลังอยู่
วนแม่งน่าโดน วนแม่งน่าโดนหัว
โดนหลังเขาเด็ก โดนลงมาแล้ว
ลงมาแล้วลงมาแล้วลงมาแล้ว
เฮ้ยเสียงรถไฟขับ
ผมผมผม
ขับแล้วเหรอ
ผมหามุมขึ้นหลังคา
เหลือไอ้โกดังอ่ะพี่ เฮ้ย
เราอยู่ได้เราเดินเล่นไปเลยก็ได้เนี่ยเขาเนี่ย
มีรถรถอ๋อ
airdrop ข้างเราอยู่เลย
พี่พี่ตั้นไปเอาแล้วพี่
ไม่ drop ไม่ drop ไม่
อ๋ออันใหม่อันนี้อันนี้เอออันนี้อันใหม่ อันใหม่ใช้ได้กว่าเดิม เฮ้ย นึกว่ารถหาเกือบเจาะแล้ว
ยี่สิบตัว
เฮ้ย มันมาตรงนี้แล้วพี่
หลังเท่าที่มองไม่มีแล้วนะ แต่ก็ต้องให้ชัวร์ เราจะได้เดินเล่นสันเขาขวาไป
นี่เรียกว่าการอยู่ในสนามรถเป็นการเดินเล่น
เดินเล่นครับ
ตรงนี้มีแม็กเทพ เอ อาร์ นะ ย้ำว่าแม็กเทพ
งูขยับ
ย้ำแม็กเทพ
ระวังคนจุ่มมันไม่น่าไม่น่ามี
อ๋อมันเอามอไซค์มานั่งกันสองคนแสดงตรงนั้นน่ะมีสองคนตรงโกดังอ่ะ
ระวังเข่าทางล้อด้วยเด้อ
โอ้ นัดเดียวมาเขียว
แต่แต่พี่ดูแล้วนะว่ามันไม่มี
ไอ้ไม่มีนี่แหละพี่อันตราย
ผมทางผมมีรถขึ้นมา
มารอมารอรับ
อยู่หน้าผมเลย
ตรงนั้นก็มีตัวว่าโคตรไกล
อุ้ย ไกลพี่
ตรงนั้นมีตัวโคตรอย่าไกล
เห็นไรละ
ตาย
หมวกกระเด็นเลย
ลงไปตัวหนึ่ง
กดไว้กดไว้กดไว้
ดาวไปตัวหนึ่ง
พี่ตัน พี่ตันตายแล้วพี่
มันมันดึงเนี่ย
ดูแล้วดูแล้ว
ใต้เนิน
ค้ำไว้ค้ำไว้ค้ำไว้เออ
มันจะไปเอาซุป
ค้ำไว้
มันน่าจะดึงเพื่อนมันอะ
โอ้ไกลเข้าไป
วิ่งไปถึงปุ๊บแม่งขับรถขึ้นมาจากปิกาโด จอดหน้ากูเลย
ค้ำไว้ค้ำไว้ เราเราเราได้เปรียบ วงเราอยู่ได้ มันมันจะต้องเราต้องบีบมันให้มันไปทางนู้นไง
เพราะว่ามันฉีกขวาว่ะ
เต็มที่ก็เบียดมาซ้ายอ๋อมันเห็นพี่แล้วอื้อหือ
ขวา
เห็นละนี่นี่
โอ้ เดี๋ยวติดดิน
ติดดินติดดิน
อือหื
ติดดิน
อ
ทำไมมันไม่อยากอวดรวยอะไรตอนนี้มาเป็นคนติดดิน
อื้อหือสัตว์เอ้ย ระเบิดระเบิดกูไม่มีด้วย
หัวหลุดพี่หัวหลุดหัวหลุด
หัวมันหลุดใช่ป่ะ
ใช่ใช่ใช่ตัวหนึ่งมันมีสองตัวนะมันชาร์จอะ
มันมีตัวฉีกขวาไปแล้วนะมีตัวฉีกขวาไปแล้วเราจะจะปอไปชุบพิธีปอไปชุบพิธี
โอ้ มันสามตัวพี่
กลับมาหาพี่เปิ้ลแล้วตัวหนึ่ง
ไอตัวไกลซัดผม ไม่ต้องสมองเลยจ้า safe safe safe
เหลือเหลือตัวเดียวเหลือตัว
ตัวเดียวเติมเลย
ลูกเก้าตัวลูกลูกลูกเก้านัด
กลับนะพี่อดทนก่อนอย่าคานนะพี่อยู่
เดี๋ยว
ลูกที่เก้านัด
นิ่งๆเลยอยู่นิ่งๆเลยอย่าคานอย่าคานอย่าคาน
เดี๋ยว ตัวไกลนะไกลแจม
เรียบร้อย
อือหือ จ่าแฟดไปหยอดแล้ว สวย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 ตายตาย
ลงลงไกลแจมนะ
มันโดนขึ้นตายสองแล้วเหลือตัวนึงเหลือตัวนึงเหลือตัวนึง ข้างพี่เลยซ้ายข้างกำแพง
วิ่งอยู่ ขวาขวาหลังเปาเนินมานะ
ทีที หลังเป้าเนินมาเนินเนินเนินหน้า
พี่ยังไม่ลุกเลยพี่
โอ้ไม่ได้ว่ะเดินหน้าผมมาแล้ว
ที เนินหน้าที เป้าอยู่ในบ้าน มันมาแจมมีตัวแจม อยู่ในบ้านอยู่ในบ้าน
หน้านี่เลยหน้านี่เลย เฮ้ยสวยจัด
สวยสวยเข้าวงไปเลยเข้าไปเลยเข้าไปเลยเข้าไปเลย วงแรงมีตัวด้วยไปดึงอีกทีหน่อย
จะเอาปะล่ะหืมคุณจะลุมสองผมเหรอ
ออกมาเหลืองอะ
เฮ้ยพี่ทีมี
เติมเลือดไหม
รถแล้วตัว
รถให้เปาพี่ทีมีรถให้เปาอยู่
เติมเลือดไหม
แบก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 
มีรถ
ยังพี่ยัง
ได้ไหม
เปาเติมเลือดไหมเลือดเปาจะหมด
ไม่ได้เอาไม่ได้ไปเลย วงห้าวงห้า
แบกไม่ทันหรอกไปเลย
ได้อยู่ได้ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ไปเลยไปเลยไปเลย
ไปเลย
โอ้โหต้องทีพวกพ้อง
เออ
ทำเป็นประจำอยู่แล้ว
เดี๋ยวเล่นได้เล่นได้เล่นสันเข่าไปก่อน
อุ้ย
อ่า
อยู่ที่ดวงละ
เฮ้ยมีข้างหน้า
อยู่ที่ดวงว่าดวงจะบีบไปฝั่งไหน เข้าไปให้ได้ก่อน
เนี่ย เนี่ยข้างหน้ามีแน่
เป็นคนที่วิ่งเข้าไปก่อนเมื่อกี้
เราต้องเดินซ้ายๆถ้าจะเดินอะ
โอ้ฟูด้วย
มันเจ็บมันเจ็บไม่ต้องใส่ลูกนะไม่ต้องใส่ลูกนะมันมีสองตัวมันไม่ได้มีตัวเดียว
ชาร์จดิชาร์จดิ
โอ้โหหน้ามืด ระวังซ้ายยิงด้วย มันไม่โล่ง
อือหือ
อืม
อือหือ
เดี๋ยวแล้วเดี๋ยวแล้ว
หูหวิงเลย
ดีแล้ว
อือหือ
ระเบิดข้างหูหูหวิงเลย
<laughs> เมื่อกี้ที่แบบมันดังอีดแบบอือหือ
ทำไม damage กูน้อยอยู่คนเดียว
เสียดายนั่น
เสียดายดิวิ่งไปเจอแม่งขับรถขึ้นมาจอดหน้าเลย
วิ่งมาเติมแล้วอะเมื่อกี้
อ้าวไอ้เปาไม่เล่นอะไรใช่ไหม
ไม่ทันเป่ากัน
พอแล้วพี่เหนื่อยละ
เฮ้ยตาเดียวเนี่ยห้าทุ่มแล้วเนี่ย
โอ้พี่นอนละ
ทุ่มครึ่งแล้ว เฮ้ย
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้ตื่นไม่ไหวพี่
<laughs> โอเคโอเค เอาเลยเอาเลย
<laughs>
สามได้สามสามสี่ไป
เออพี่ โอเคพี่ไปไปแล้วสวัสดีครับ
ตาท้ายจ้ะ
เดี๋ยวเอาที่หนึ่งให้ดู
ครับ
โอเคไปละขอบคุณมากครับบ๊ายบาย